ชีวันเป็นลูกใคร เป็นสายเลือดทางไหนของตระกูลเทวพรหมค่ะ เตรียมเข้าสู่เรื่องราวความรักในดินแดนแห่งรักแสนงดงามของสวิตเซอร์แลนด์ในดวงใจเทวพรหมเรื่องพรชีวัน ซึ่งก่อนจะเข้าเรื่องมารู้จักกับชาติกำเนิดของพรชีวันเป็นลูกใครกัน ใครที่ไม่อยากเจอ spoil ข้ามบทความนี้ไปได้เลยค่ะ พรชีวันนั้นเป็นลูกใครสายในของตระกูลเทวพรหม ชีวันวงศ์นครหรือชีวันเทวพรหม รับบทโดยพีพีปุณปรีดีคุ้มพร้อม รอดสวัสดิ์เป็นบุตรคนเล็กของหม่อมหลวงกระถินเทวพรหมกับลือชัยวงศ์นครใฝ่ฝันอยากเป็นมัคคุเทศก์สื่อสารภาษาอังกฤษและอิตาลีได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นคนที่เก่งทุกด้านเหมือนลูกพี่ลูกน้องอย่างพรชีวา ได้รับความอุปการะจากทวดอ่อนให้ได้ไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีที่ประเทศอิตาลีโดยมีข้อแม้ว่าเธอนั้นต้องเป็นกามเทพจำเป็น จับคู่พรชีวาให้ลงเอยกับหม่อมหลวงสรุจจุฑาเทพ กระถินแม่ของชีวันนั้นเป็นญาติผู้น้องของเกษรา ได้ส่งชีวันลูกสาวคนเล็กมาอยู่กับหม่อมหลวงเกษราที่กรุงเทพในช่วงปิดเทอม หมายให้อบรมสั่งสอน และได้เป็นเพื่อนกับพรชีวาลูกสาวคนสุดท้องของเกษรากับอาจารย์ชินกรทำให้ชีวันและพรชีวาเติบโตมาด้วยกัน สนิทสนมดุจพี่น้องแท้ๆ ไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันตลอด เมื่อพรชีวาสอบชิงทุนรัฐบาลไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ ทวดอ่อนก็เลยออกทุนให้ชีวันนั้นไปเรียนด้วย แต่ชีวันได้เรียนคนละเมืองกับพรชีวา โดยชีวันยังคงขยันทำงานพาร์ทไทม์เพื่อแบ่งเบาภาระทางด้านการเงินของทวดอ่อน ชีวันนั้นเป็นทายาท ของหม่อมหลวงกระถินเทวพรหมซึ่งเป็นบุตรของหม่อมราชวงศ์วรพันธ์เทวพรหมผู้มีศักดิ์เป็นน้องชายของหม่อมราชวงศ์เทวพันธ์แต่เนื่องจากกระถินได้ส่งชีวันมาเรียนที่กรุงเทพอยู่กับเกษราตั้งแต่มัธยมทำให้ทั้งสองบ้านนั้นสนิทสนมและนับถือกันเป็นอย่างมากค่ะซึ่งพรชีวันเป็นเรื่องราวบทสรุปส่งท้ายของพันธสัญญาของจุฑาเทพและเทวพรหม location เรื่องราวนี้เกิดจากต่างแดนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศอันโรแมนติกกับภารกิจกามเทพเสือรักของชีวันที่ต้องจับคู่ระหว่างพรชีวากับคุณสรุตลูกชายของคุณชายปวรรุตและท่านหญิงวรรณสาตามคำสั่งของทวดอ่อนซึ่งภารกิจจับคู่ในต่างแดนไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับกามเทพเพราะดันเกิดเรื่องราวเอียรุงตุงนางทำให้กามเทพอย่างชีวันและคุณสรุตต้องช่วยกันแก้ไขสถานการณ์ปัญหาชีวิตมากมายด้วยกันจนเกิดความรู้สึกบางอย่างเรื่องราวของนักการทูตสุดหล่อติดแกลมกับสาวน้อยผู้ร่าเริงจะทำให้แฟนๆอบอุ่นหัวใจจนยิ้มตามขนาดไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะ